ตอน ไฟนรก
มาหน้า พอได้แล้วล่ะ
ชิน รีบพาเขาไปโรงพยาบาลซะ
ทราบแล้วครับ
โหรอดเหรอครับเนี่ย
คงตั้งสติได้แล้วสินะ
ค่ะ ต้องขออภัยด้วย ชิน พักนี้การกระทำของเธอมันชักจะมากเกินไปแล้วนะ ขณะที่พวกเรายังไม่อาจตามไปจัดการได้หมดเลย ฉันขอเก็บดาบนี้เอาไว้สักพักหนึ่งนะ ปล่อยสิ นี่เป็นคำสั่งนะ
เย้ย ชิน
อะไรกัน
อะไร <laughs> ว่าแล้วเชียว ตั้งแต่ที่ได้เห็นวิดีโอมันก็แวบขึ้นมาเลยละ ชิน เนตรมังกรของแกน่ะเป็นแค่วิชากระจอกกระจอกที่หากไม่มีดาบนั่นแล้ว ก็ไม่มีทางใช้มันได้ที่ฉันยอมให้แกเล่นงานน่ะก็เพื่อให้แกประมาทยังไงล่ะเจ้างั่ง
เฮ้ย
จะบ้าหรือไงอ่ะ
ทำถึงขนาดนี้เพื่อให้ประมาทเท่านั้นเองงั้นเหรอ
ถึงตายก็ต้องฆ่า นั่นแหละ คือการเตรียมใจตายของฉันละ อะไรกันแค่หมัดเดียวก็ขาสั่นแล้วเหรอ ไร้น้ำยาจริงๆ
ไม่เสียใจแน่นะที่ไม่คืนให้แบบนี้ ถ้าเขาแพ้ขึ้นมาล่ะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้เจ้าเด็กนั้นยอดจริงๆ
ใช่ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย
เสียงก้องเพียงเล็กน้อยที่ส่งไปถึงมุมในสุดของสมอง รสชาติกำปั้นที่สะเทือนไปถึงท้อง แล้วกลิ่นนี้ก็ นี่มัน กลิ่นตัวเราที่กำลังถูกเผา แมลงเม่าที่เสียปีกไป ซึ่งแท้จริงจะเป็นแมลงเม่าก็ตาม แต่มันก็กลายเป็นสัตว์ที่ไม่ใช่แมลงเม่าอีกแล้ว และจะถูกมดที่อยู่บนพื้นดินกัดกินไป ช่างโง่เขลาจริงๆ สูญเสียปีกแล้ว กระทั่งตัวเองก็ยังถูกเผา แล้วทำไมความมืดถึงยังใฝ่หาแสงสว่างอยู่อีก
ขับไล่ปีศาจเรียบร้อยแล้ว จากนี้ไปเรียกฉันว่าเอ็กซ์ซิสทวาระก็แล้วกัน
โอ้โห
ใช้มันสิ ใช้มันสิ ไม่ต้องเกรงใจหรอก นายเป็นอะไรไปแล้วล่ะชินถึงได้ต้องมาคอยเอาใจเจ้าพวกน่ารำคาญพวกนี้ฮะ มาทำให้ขาทองคำของฉันต้องมีช่องลมมากขนาดนี้ แถมยังหักหลังกระทั่งเพื่อนที่ซิ่งมาด้วยกัน ไม่นึกเลยว่าเขาไม่มีไอ้ดาบซัวๆนั่นแกก็ต่อยตีไม่เป็น ไอ้ยังกลายเป็นคนน่าสมเพชถึงขนาดเล่นงานคนเจ็บหนักกว่านี้ไม่ได้ด้วย
แกจะมา เข้าใจฉัน ได้ยังไงกัน
ก็ไม่เข้าใจอะสิ จะไม่เข้าใจได้ยังไงล่ะเจ้าโง่เพราะแก ควรจะทำเรื่องที่ไม่เข้าท่านี่แหละ
เฮ้ย
ฉันอยู่ตรงนี้แล้วมา
เจ้าเด็กนั่น เอาชนะจนได้
จริงด้วยแถมใช้มือเปล่ารถพังหมดเลยประกันจ่ายเปล่าไม่รู้เนี่ย
กำจัดผู้ใช้เนตรมังกรได้ โอ้โห
โอ้ยอดมาก
พ่อเจ้าไหนหนูเก่งจริงเก่งจริงถือมาก
เยี่ยมไปเลยเจ้าหนูยอดมากจริงๆเลย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเลยเก่งมาก
เลยโอ้โห
เอ้ยนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยฮะ
อ๋อมวยวัดกันเหรอมาอยู่โรงฝึกฉันมาฮะ
ไม่ต้องสู้สุดยอดแน่ๆเลยนะแกเนี่ย
ใช่จริงด้วยโอ้โหเยี่ยม
ใช่ใช่ใช่สุดยอดเลย
เฮ้ย นี่มันเจ็บนะ
อึดมาก
ก็บอกแล้วไงว่ามันเจ็บมันเจ็บนะ
โอ้ย
จะหาเรื่องหรือไงพวกแก
เป็นพวกที่อารมณ์ดีกันซะจริงๆ ดาบ ขอดาบของฉัน ขอดาบของฉัน
เนตรมังกร
เยอะ ชิน แก อะไรทำให้แกต้องทำถึงขนาดนี้
ขอดาบ
เจ้าคือความมืด เป็นความมืดมิดที่ไม่มีแสงสว่างเลยแม้แต่น้อย
ฉันคือความมืด ไม่มีทางเป็นผีเสื้อได้เลย เป็นได้แค่ แมลงเม่าโง่ๆที่ หลงอยู่ใน ความมืด มายา
แก ยอมทำ ถึงขนาดนี้เชียวเหรอ ชิน